น้า..กระต่ายเล่าไปเรื่อยขอเสนอ วันหยุดของน้ำ ไปฟังกันเลยเด็กๆ วันนี้ตากับยายจะมีหลานมาเที่ยวที่บ้าน ตาดีใจมานั่งรออยู่หน้าบ้านแต่เช้าเลย หลานสาวตัวเล็กชื่อน้ำเดินทางมาเที่ยวบ้านตากับยายในวันหยุด น้ำมาถึงรีบวิ่งเข้าไปหาในบ้านเลย คุณตากับน้ำช่วยกันทำว่าวกระดาษ จากนั้นคุณตาสอนน้ำทำกับข้าวด้วย ทำกับข้าวเสร็จน้ำชวนคุณตาเล่นน้ำในคลองหลังบ้าน คุณตาก็พาไป ถึงเวลาอาหารน้ำพูดว่าอาหารมื้อนี้หนูช่วยทำอร่อยไหมคะ ตาคุณยายอร่อยจ้ะ คุณตาคุณยายยิ้มอย่างมีความสุข ถึงเวลาเข้านอน คุณตาเล่านิทานให้น้ำฟัง น้ำฟังอย่างตั้งใจและเผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นคุณตาพาน้ำไปเดินเล่น ฝูงนกก็บินออกหาอาหารแต่เช้าเช่นกัน จากนั้นคุณตาพาน้ำไปเก็บผักที่สวน น้ำสนุกมากที่ได้ช่วยคุณตาเก็บผัก คุณตาบอกให้เก็บเยอะๆนะ เอาไปฝากแม่ที่บ้านด้วย พอเริ่มสายคุณตาก็ไปส่งน้ำกลับบ้าน น้ำโบกมือบายบายคุณยาย หนูจะกลับมาใหม่นะคะ ตากับยายพูดถึงหลานอย่างมีความสุข และรอวันที่หลานมาเยี่ยมที่บ้านอีกครั้ง